สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่พ่อฮักแม่ฮัก เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุผู้สุคนครับผม เป็นจั่งใดครับเมื่อคืนสุดยอด สุดยอดการร้องการรำของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับเนาะ นำทีมโดยโจยมนินทร์
ฝากเฮือนเป็นต่อ
น้องอุ๋งอิ๋ง
พวกจอ
แม่สุสายใย
ลม สุปี
วัดศิวดล
หลังคามุงสังกะสี
ต้น วิมลชัย
ยามฝนตกมามีแต่มอง
มานะชัยเพชรบ้านแพง
หัว ภาพความหมดหวังของคนรอบข้างหลอนอยู่ในหั
นะครับ อีก พระเอกนางเอกหลายๆคนที่บ่ได้กล่าวถึง
วแววตาคนใน
ใน
ครอบครัว
การแสดง
ย้ำบอกเอาจังได
ที่
บักลา
วัด วัดอิหยังก็วัดล่อง
เหมือนเท
ล่องค่ำอยู่กาฬสินธุ์นะครับเนาะ
วดา ที่มาข่าวมา
สุดยอด
ให้พ่อ
แห่งพระเอกน้อยของเฮาเด้อพี่น้อง
จงขึ้นหลังให้ฝันต่อ
พระเอกน้อยของเฮานี่เสียง
มาในกราบพ่อผู้มีเมตตา
เป็นหยังคือสิต้องเอิ้นไอ้หนุ่มเสียงเรไร
มาหับ
มานะชัยเพชรบ้านแพูง
เป็นล กมาเอิญไปสู่พา
การันตี
เฮ็ดหา ชี้ทาง
การันตีให้เลยครับ
คราบน้ำตา
เสียงนี้
มือแนมบ่เห็น
ไอ้หนุ่มเสียงเรไรมานะชัยเพชรบ้านแพง
ทางไป ผู้บ่าวผู้พานเก็บเอาคำ
ก่อนำคู่สร้างนำพอพอเป็นผู้พาสร้าง
กระเป๋ามาสู่มาสร้างมายาวพอได้เอาเป็นผู้
สุดยอดแฮง เส้นเสียงการร้องการรำ
อยู่ไกล
เป็นหยังที่ฟังแล้วมัน
ให้เจ้าเอางานเว้าแทนหัวใจ
เข้าไปใน ประสาทเข้าไปในส่วนลึก
บ่ว่าสิไปตกใส่ไปลามาไหว้เด้อบักลาคำแพ
ที่ ฟังแล้วมัน มันม่วนพี่น้องมันม่วน
งสิขอเอาแหง
มันม่วนแฮง บ่ว่าจะเป็นการเกริ่นการเอ่ยการต้นเสียงขึ้นเสียงโอ้โห
เอาใจ เข้าสู่แทนคุณ กราบตัก แฟนเพลงช่วยหนุน
ว่าบาปผมก็
พาลุนให้อย่างพ่อแส
ผมก็บ่เคยฟัง
ง
พระเอกคนใดร้อง
บ่ยานใจขาดตราบใด
ให้มันแบบม่วนเนาะ
บักลายังบ่เบ
ม่วนแบบนี้มันก็มีหิลายคนแต่ว่า
ดแห งสิสู้ให้สมเขาสมแข
<coughs> ด้วย ด้วยเสียงด้วย
ง
การ
คือคำที่พ่อสั่งไว
เอื้อนการเอ่ยของน้อง มันเฮ็ดให้เรารู้สึกว่า
้
อ่ามันมีพลังทรงพลัง เกี่ยวกับการร้องการรำนะครับเนาะ เสียงน้องสิเป็น <coughs> โทษครับเสียงน้องสิเป็นอ่า ไปในเส้นสายทางปอยฝ้าย แต่ว่าน้องสิบ่ได้เอา อ่าทั้งหมด มาใส่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันสิต้องเป็นตัวตัวตนของน้องเองนะครับ มานะชัยมันสิต้องเป็นตัวตนของน้องเอง
ผู้บ่าวผู้พานเก็บเอา
มันถึงสิออกมาแบบ
พ่อหอใส่กระเป๋า
ได้อารมณ์ได้ทุกสิ่งทุกอย่างฟังแล้วมันก็
มาสู่มาส
สบายใจ นี่มันเป็นแบบเนี้ย ฟังแล้วรู้สึกว่ามีความไพเราะ ขาด เสียงกังวานเสียงขาด สังเกตเบิ่งนะ ผมนั่งสังเกตเบิ่งเวลาผมเบิ่ง อ่า พระเอกหลายๆคน อันนี้บ่ได้ว่าเขานะครับ เพราะว่าเส้นเสียงแต่ละคนเรามันบ่คือกันอยู่แล้ว เสียงหลายๆคนมันสิสิเบาๆ พระเอกพระเอกหลายๆคนมันสิเบาๆ เสียงสิเบาๆ แต่บักหลาน้อยซัดเต็มที่เลย ซัดเต็มที่ซัดแบบบ่ยั้ง งัดออกมาทุกดอก งัดออกมาให้หมด เวลาทำการแสดงน้องสิจัดเต็มตลอดเวลา นี่มันต้องแบบนี้แหม มันต้องแบบนี้ บ่แม่นสิไปร้องอยู่ในลำคอ มันบ่ได้ครับ มันบ่ได้ เราออกพรีเซนต์ออก อ่า นำเสนอผลงานให้พ่อๆแม่ๆ มันก็ต้องเต็มที่ แต่ของบักหลาน้อยสังเกตเบิ่งบ่ว่าสิเป็นการฟ้อนการรำการวาดศิลป์วาดรำวาดหยังนี่มันจะต้องกางออกมาให้เต็มมือ สิมาแบบนี้ โอ้ย บ่ได้ครับ อืม ถ้าพระเอกหมอลำคนใดที่ว่าเบิ่งที่ว่า เอ่อ ตัวเองรำอยู่แบบนี้นะ เซา เซาเลยนะ ต้องวาดศิลป์ออกคือให้มันเป็นแบบ คือพ่อโจเพิ่นเว้าเวลา วาดศิลป์วาดศาสตร์มันสิต้องกางเต็มที่ มันสิเบิ่งแล้วมันสิงามคือพญาหงส์ คือพญาหงส์กำลังบิน อ่า วาดออกเต็มที่ นี่แหละมันต้องแบบนี้นะครับเนาะ สุดยอด นี่ครับ ลองไปเบิ่งครับ สุดยอดอีหลี บักหลาน้อย ไอ้หนุ่มเสียงเรไรมานะชัย เพชรบ้านแพงครับผม
ลานางเอ๋ย ท่านได้ยิน เสียงอาย ตามสายลมวอนวีวอน ฝากให้ดูบางอ่อนผู้สาวตัวตัวหน้ามาเป็นเพื่อนดอกความใจ และขอขอบพระคุณ เจ้าของดวงดอกไม้ มอบให้พี่ดีใจหลาย พร้อมกับพวงมาลัยพี่บ่ลืมดอกเด้อน้องแฟนที่เอามาของเป็นแรงใจให้พี่ ทุกราตรีพ่อพ่อน่าอยากมาเยี่ยมดอกเรือสอง ฝากเสียงลำมอบแด่น้อง น้องแด่น้อง จากพี่เป็นของขวัญ เป็นสำนวนความจริงที่กันกองมาเว้าขอบูชาดวงใจเจ้าที่เคยเอาใจซอยคอยสู้ซ คำให้น้ำอายได้โด่งดัง ลาน้องสาว ให้น้องรับรู้บ้างว่าตัวพี่คนิ่งหา ฝากตามใส่ลงมา มอบส่งแฟนแทนพ่อเออตอน น้องมาที่รักแพงสวัสดีพี่น้องครับร่วมกันก่อนใส่กันเด้อครับเด้อ เสียงอ่อนฝากลงมาแฟนๆจ้า ผมขอบคุณ มาลัยพวงนั้นหอมกรุ่นที่ท่านกาลงยืนส่งให้พ่อเมื่อกินหอมชื่นใจ ผมยังเก็บไว้คอยดม ของฝากจากทุกชมรมที่มอบให้ผมไม่ขอลืมพระคุณ อบอุ่นใจเหลือนานยิ้มทั้งน้ำตาเพราะความเชื่อใจ รางวัลที่ผมนั้นได้คือความจริงใจจากแฟนทุกคน ฝากเสียงกราบลงแทบตักมอบแด่แฟนที่รักทุกแห่งทุกคน ที่ให้ความเมตตาเชียร์ผมมาเป็นคนภาคล้น ยังรักคิดถึงทุกคนผมมานะใจขอขอบคุณแฟนแฟน แฟนสวยแต่เธอไม่บอกคอยแฟนสวยแต่เธอไม่บอกคอยเธอเป็นผู้รองตั้งน้องผู้เชียยังอ่อนเฮียครับน้องใช้เงาเขาจะไว้ที่ห่างส่งมาถึงเพื่อนเด่นพวกผมมรสุมประการจังหวัดบ้านบางอ่างจะมาเผาตัวยำดุจดังน้ำในเล่นลำไปขอตอบแทนอะไรจะส่งไม่ทางการโดยบุญนำพาลูกชาวนาหนุ่มบ้านดอนแต่บ้านเหมือนลงในพรได้สัญจรเข้าสู่วงการจากสกลบ้านเกิดมีมาเลิศแสนทรมานโชคดีมีแฟนสงสารได้อยู่วงการสมความตั้งใจไปได้ดีวงการนี้เหมือนมีกำบังเพราะอยากเก่งอยากดังที่หวังคิดการก่อนมาโชคอย่างดีที่แฟนมีเมตตาหากผมดังของฟ้าผมขอสัญญาจะไม่ลืมพระคุณ ฝันและไงอันนี้ใจจะต้องฝันและไงอันนี้ใจจะต้องเสียที่จากพี่น้องแค่นั้นบอกอยู่ยังคือดูบ่ได้ในเรื่องคนแต่เป็นคนของผมขอปล่อยเธอสู้ไว้เป็นทันใดจะเคยไปทุกคนเป็นทันใดจะเคยไปทุกคนผมยังนอนจะบอกว่าลืมในบ่มีที่บ่สิ้นที่เป็นเงินมากมากหากจะมี พี่บ่ลืมบ่คุณครับบ่ลืมบ่คุณครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ
ครับผมนี่เป็นบางช่วงบางตอน เป็นบางช่วงบางตอนที่เราเอามานำเสนออืม แต่ก็อยากให้พระเอกทุกคนนะครับเนาะที่เพิ่นลำเพิ่นก็อาจสิลำงามอยู่แล้วล่ะวะแต่ว่าเราก็อาจสิถ้าผิดพลาดจั่งใดก็ต้องขออภัยเด้อครับเด้อเพราะอยากให้น้องๆเพิ่นได้ ได้ได้ดีได้วาดศิลป์วาดศาสตร์ได้งามๆแค่นั้นแหละบ่มีหยังหลายนะครับ ฝากทุกคน สำหรับ มานะเพชรบ้านแพงเราก็ยัง ยังอุ้มยังคอยเป็นกระบอกเสียง ส่ง ตลอดเวลา อาจสิเป็นกระบอกเสียงน้อยๆเราก็ยังสู้ต่อไปครับผม ฝากเพชรบ้านแพงไว้ในใจสำหรับพ่อๆแม่ๆซุผู้ซุคน ฝากมานะน้อยเพชรบ้านแพง ให้เจริญเจริญต่อไป ให้ดังเปรี้ยงดังปังดัง ดังจน สุดลูกหูลูกตา ดังทั่วกังวานไปทั่วโลกเลยนะครับเนาะ เด็กน้อยจากหนุ่มภูพาน ให้มีแต่เจริญไปข้างหน้า อายุยังน้อยยังแค่ได้ได้ตอนนี้ได้น่าจะสิบแปดแล้วล่ะ นะครับเนาะ ครับผมนี่แหละครับพระเอกหมอลำในอนาคต ชื่อก้องกังวาน ไอ้หนุ่มเรไรมานะชัยเพชรบ้านแพง ขอบคุณสำหรับการรับฟังรับชมขอบคุณสำหรับการติชม คอมเมนต์มาได้เลยครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้นพภูผาด้วยครับเด้อผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ